สบายดี ตาสาวลาวรัก
สวัสดีครับนี่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มาเบิ่งพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เฮ็ดในที่สุดก็ ผลสำเร็จ แล้วแล้วเนาะ
<laughs> ยังยังยัง
เฮ็ดอันนี้
เหลือตั้งแต่แปลงขุดแล้ว
เออแปลง
ขุดเรียบร้อยแล้ว แต่มาแต่งเฮ็ดเป็นแปลงผักนี่จะตากแดดไว้ก่อน
บัดนี้เรามาแปลง อืม ได้แปลงบักยาวๆ
<laughs>
พี่ฮอดพี่ ไปฮอดพู้นแปลงยาวคักเลย สิปลูกหยังนี่
อ่า คิดเบิ่งก่อน <laughs> ปลูกหลายๆอย่าง
หญ้าน่ะ เอาหญ้าออก คิดเบิ่งก่อน ปลูกได้หลายหลายผักอยู่
แม่นปลูก
เนาะ
อย่างละเล็กละน้อยคือเก่าหั่นล่ะ
แม่น ผักสลัด เอาผักสลัดมาใส่
สลัดก็ปลูกเอาจัก
อืม
ห่อหนึ่ง
ห่อหนึ่ง
ก็เฮ็ดไว้เบิดนะแถวนี้
แม่น
ที่เป็นดินว่างๆนี่ก็จะลุยลุยให้มันเบิด จะจะบ่ให้มันเป็นที่ว่างไว้จังซี่ เอาไว้ถ้าบงผักบงหยังก็ได้นี่เดี๋ยวเอา
แม่น
มือต่อไปเฮาก็เอามันน้ำแช่ขุดไว้ พอแต่ว่าเฮาขุดแปลงไว้มันได้
อืม
หาแนวมาปลูกจนได้พุ่นละ
แม่น อันนี้ข้อยว่างามอยู่เดะหม้องนี้
ฮะ
ตัวนี้งามอยู่เพราะว่าเรา
งามเพราะว่าข้อยเอาขี้ดินในขึ้นมาใส่เด้
อืม
ขวด
เรา
ขวดดินขี้กบ
แม่นขี้กบเราเลี้ยงกบ
ขี้กบขี้หอย
ขี้หอย เนาะ อ๋อเช้าๆเอาบรรยากาศมาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ตอนเช้าตื่นมา อากาศเย็น <laughs>
อากาศเย็นวันนี้สิบเก้าองศา
แม่นอากาศเย็นเย็นมื้อนี้เนาะ
เออบ่แม่นละสิบสิบเก้ามื้อนี้
อืม อากาศเย็นแรงมื้อนี้อ่า บัดนี้ก็สิไปอาบน้ำแล้วเด้บัดนี้
ครับ
อาบน้ำไปเฮ็ดกับข้าวกินละบัดนี้
นี่ก็จะเฮ็ด ตากดินไว้ก่อน
เออ
อ่ะเจ้าไปก่อนค่อยรอดเดี๋ยวค่อยลุยอันนี้จักหน่อย
โอเค ว่าสิไปเฮ็ดอ่ากับข้าวอาบน้ำกับเฮ็ดกับข้าวว่าซั้นเดะ ในที่สุดก็มาเบิ่ง แปลงผัก เห็นมันเป็นตาสะออนก็เลยบ่ไปอาบน้ำเทื่อ <laughs> นี่งามงาม
ยืนให้กำลังใจไปมากก็เลย แปลงผักก็เลยสิแล้วอีหลี
แม่นแปลงผักสิแล้วอีหลีงามอยู่
งามบ่ แปลงผักคนไทย
แปลงผักคนไทยเด้อบัดนี้รอบนี้เนาะ
<laughs> งามบ่
งาม เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง
เดี๋ยว ขึ้นจะปลูกผักหยังเอา
คักอยู่ บ่รู้ยังคิดบ่ออก เบิ่งแหม แปลงผักยาวๆเลยไปฮอดพู้น
เหยียบฮอดผักบุ้ง
อืมเหยียบฮอด
เพราะว่าเขาจะกู้มันอยู่แล้วล่ะ
อันนี้เบิ่ง อันนี้บ่แม่นตื้นๆแล้วบ่บัดนี้
บ่ตื่นบ่ตื่น
เจ้าเคลียร์ๆไปแบบนั้นน่ะบ่ตื้นบ่
เฮ้ย <laughs> ตื่นจังได๋
เอาจนแปลนๆคือบ่เอารถมาเหยียบเลย
เฮ้ย
<laughs>
ต้องให้มันเรียบ เฮ็ดมันเพียงกันเลยหาบเป็นหาลาบ
เออ เอารถมาเหยียบเลยซะเนาะ ผักบุ้งก็แก่เบิดแล้วล่ะ
ฮะเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน ตากดินไว้ก่อนมือแรงจังค่อยมา อ่า มือแรงจังค่อยมาจัดการมัน
มะเขือยาวป๊อโถใหญ่ๆมะเขือยาวพ่อใหญ่สำริดเอามาปลูกนะ
ชิมหมักแตงบ่
นี่
เฮ้ย
อันนี้ก็อีกหน่วยหนึ่งโอ้ย มือ มื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็สิได้กิน แต่ว่าหน่วยนี้มันเป็นจั่งซี้เนาะมันบ่ค่อยงามเนาะบ่คือเนาะ
มันขวดบ่
<laughs>
<laughs> มันบ่คือว่าติ
เออ
โอ้ยบ่คือหยัง
นี่ อันนี้ก็กำลังเป็นหมาก มาเบิ่ง เพิ่นว่าสิอั่นมาซิม
มามามาชิมหมักแตงมาฮะ
มาซิมมาซิมหมากแตงของเพิ่นว่าติ
มันมันก็มันก็ใหญ่แล้วเด้
ค่อยๆเก็บเด้อย่าดึงแรงดายมันอัน
หืมบ่บ่ได้ดึงที่เด็ดเอาขวนมันเลยแต่ซิมมันอยู่นี่แหละเนาะ
โตเทิงๆมันสิอันนั้นเบิด
นี่สิมาหักเอาเลย
ค่อยๆใจเย็นๆ
นี่หักเอา
ไปล้างก่อน
บ่ เอามาล้างเพราะว่า
โอ้
จังได้มันเนี่ย
ย
ข้อยสิชิมอันเครื่อง นี่ก่อนนี่
เอาบ่อนปูๆหั่นว่ะ
เออ
มาชิมแหน่
อืมกรอบ
แซ่บอยู่บ่
อืมอืมเอาเส้นให้อืม
อืม
อืม
คือบ่เซ็ดส่งแหน่
อืมอืมบ่ <laughs> อืมกรอบ
หวานเนาะ
อืม อืม แปลงร่างเข้าครัวแล้ว
<laughs> หลังจากเข้าสวนออกมาแล้วก็แปลงร่างมาเข้าครัวเนาะ
<laughs> อาบน้ำอาบท่า เรียบร้อยแล้ว
แม่น
มื้อนี้เมนูของเรา
อ่าแกงผักกาดใส่หม
แกง แกูงผักกาดที่เราเก็บเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
แล้วก็มีมะเขือเทศเฮ็ดหยังนี่
อันนี้ อันนี้จะผัดใส่ไข่
ผัดมะเขือเทศใส่ไข่อู้หูสองเมนู
อืม ซื้อมา ซื้อมายี่สิบบาทบ่โตได้บักหลายๆอืม
ถือคักเดี๋ยวนี้ถือถือหลาย เป็นอ่า อันหนึงที่เราบ่ได้ซื้อบ่ได้บ่ได้ปลูกเนาะ
แม่น
มะเขือเทศ
เพราะว่าเราเราก็บ่ค่อยกินปานใด
บ่บ่ใครเก็บกินก็เลยบ่ปลูกมัน
แม่น
ถ้าปลูกนี่บู๊ยหมากหัวสัว
อุ๊ย งามหั้นแหล้ว
ปีกายปลูกอยู่เดะเนาะ
อืม
อ่า
ปีกายปลูกอยู่
อันนี้คือเมนูวัตถุดิบวัตถุดิบของเรานะครับ
อืม
ผักที่เก็บมาแล้วพวกน่ะเต็มสวดซ้ำ
อืม
ล้างมะเขือเทศอันนี้เป็นดูกหมู
ลูกหมู
อ่าห้าสิบบาทเนาะ
แม่นห้าสิบ
ซื้อห้าสิบอ่าจำนวนห้าสิบบาทก็มาแกงใส่ผักกาด
ผักกาดก็แกงใส่น้อยๆซื่อๆ
อ่า
มาซอยอัน มะเขือเทศ เราจะมาผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่เห็นผัดผัดมะเขือเทศทอดมุนๆเนาะ
แม่น แม่น
อือหือ นี่ วัตถุดิบของเรา
แม่น ซื้อมายี่สิบบาทได้บักหลาย
ของถูกเนาะ
ๆแม่น
โอ้โหตอนนี้ ไข่เจียว <laughs> โอ้เหลืองอุยหุย
แม่น
ไข่เจียวมะเขือเทศมันบ่
แม่น
เออจะอันนี้อันนี้จะมาทอดใส่กันหรือบ่มินหรือว่าจะเฮ็ดคนละแบบจะเฮ็ดเฮ็ดอ่าอันนี้จะเฮ็ดน้ำอ่าอ่าราดมะเขือเทศแม่นบ่
บ่ อืม
โอเค
อันนี้ตักออกก่อน
มาตักบอกกัน ฟาดหอม ต้มน้ำไว้ต้มน้ำดูกหมู ดูกหมูคือต้มต้มไว้มันสุกเนาะ
แม่นเออ
ปึ๊บ เนี่ย อ่าเจียวกระเทียมใส่มะเขือเทศลงไป
แม่น มะเขือเทศหลายแหน่นิดนึง กินส้มๆแหน่
มะเขือเทศนี่ถูกเนาะช่วงนี้เนาะ
ถูก
ถูกมากๆเลย มาผัดผัดผัดมะเขือเทศแล้วก็จะมา
ผงชูรส
เอามาผสมกับอันเอาไข่เอาไข่ลงผสมเลยบ่มิน
แม่น
อ๋อเอาขัวใส่น้ำกัน
แม่นแหละ
โอ้นึกว่าจะราดหน้าบ่แม่นเนาะ
บ่
อืม
อันนี้ก็มาใส่ผักกาดแล้ว
เอาผักกาดใส่หม้อ
มันน้ำมันสิแห้งเบิดแล้ว
เดี๋ยว
น้ำมันหน่อยแล้วบ่เอาน้ำใส่ก่อน
โอ้ น้ำใส่อีก ไอ้สดน้ำโกโกกเด้ สดน้ำโกโกกทั้งดอกตุ่มดอกบาน
ผัก
อีสานบ่อึดแนวกิน
ผักกาดก็บ่ได้ใส่หลายดอก
มีผักอีหินละผักกุมผักหวาน โอ้ อะแต่งดูแต่งกินครับ พูดนะผักเตรียมไว้ผักหอม
ผักหอม
โอ้ยไม่ต้องซื้อ
เอามาใส่ อันผัดไข่
อันอันผักหอมนี่มาใส่ผัดไข่เนาะ
อืม
ผักหอมผักชีลาว
ผักชีลาวผักบัว
ผักหอมบัวผักชีลาวสามหอม
แม่น
สามกษัตริย์ร่วมกันอยู่หั่นนะ
แม่น
อันนั้นไว้ถ้าใส่ผัดนี่ มันฟดเบะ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 คือกัน ใส่สองหม้อสุกพร้อมกันเลย
แม่น
ตัวนี้เป็นไงนะฟดเบะเบะยังหม้อ
ยัง
ยังเติมน้ำเมื่อกี้นะ เพราะว่าเราต้มต้มมาน้ำกระดูก อ่า ต้มกระดูกขางไว้อันนั้นมาใส่พริกแห้ง
ใส่พริกแห้งหน่อยนึง
พริกแห้งใส่ใส่ใส่มิ้นใส่มะเขือเทศบ่
มะเขือเทศ
อืม อุ้ยทาซอย ทาของกุกเด้นี่ถึงค่อยซอยเป็นแบบนี้
อืม อืม
<laughs> ถ้าบ่แม่นกุกนี่ซอยคนค่อยบ่ซอยได้แบบนั้น
อืม
เนี่ย อันนี้เป็นครัว
อันนี้เผ็ดเผ็ดนิดนึง
ของเฮา ถังน้ำบ่เทียนเพิ่นเอิ้น
อืม
ต้นถังน้ำ
<laughs> ยังบ่เป็นทางเทื่อ
<laughs> ยังบ่ทันเป็นถังเนาะ
ยังพออยู่อยู่ <laughs> อืม
ยังพอพอได้อยู่อะ หุ่นมันก็ยังพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่น
<laughs>
อืม
ฟดแล้วน้ำ
ยังใช้ได้เอ้าเอาผักใส่ติ
แม่น เอาผักใส่บัดนี้
บ่แม่นผักใส่ผักกาด
<laughs> เอาผักกาดใส่
<laughs> นี่ล่ะบิดใส่นี่เนี่ยของแท้ล่ะนี่
แม่น
ไม่ต้องซอย
ไม่ต้องใส่เยอะ พอแล้วมั้ง
บ่
อืม
เว้ยคือสิหน่อยคือแท้
มันใส่หลายมันบ่แซ่บเดะ
บ่
อืม
อันนั้นซุ่มเหลือเอาไว้เฮ็ดหยังน่ะ
เอาไว้ตู้เย็น
ไว้ตู้เย็น
ถ้าเราบ่เก็บมันก็แก่ไปซื่อๆ
เนี่ยแกงผักกาดว่าซั่นผักกาดเขียวนะครับ
อืม
เนี่ยอันนี้มะเขือเทศมาผัดแล้วมันก็เป็นจังซี่
แม่น
นี่แกงผักกาดเอาผักกาดใส่กดเบเบเบผักกาดไอ้ผักกาดยุบก็เอาแล้ว
แม่นแล้ว อืม
ทางคนเอิ้นต้มจืดก็ว่าอันนี้เราบ่จืดนะครับเพราะเราใส่ให้มันนัวเลย
ต้มจืด แม่น เอาให้มันนัวๆเลยมันบ่จืดดอก
<laughs>
คันมันจืดกินบ่ได้
อ่าก็คือเฮ็ดให้มันนัวเลยล่ะบ่แม่นต้มจืด
แม่น เพราะว่ากระดูกหมูมันบ่ได้หลายก็เลยใส่ผักกาดน้อย
ลูกหมูซื้อมาห้าสิบบาท
ถ้าใส่หลายมันก็บ่แซ่บ
โอ
เอาไข่ลงบัดนี้
้
อืม
เอาไข่จวดใส่อันนี้ผัดไข่
อืม ผัดไข่
ผัดไข่มะเขือ่เทศปาดเถอะ
นี บ่ได้ชิมแล้วเดะนี่ ลองชิมก่อน
อ่ะ เป็นไง
อืม ขาดผงชูรส <laughs> อืม อืม
<laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้แป้งนัวนะ
ใส่ อั่น เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาใส่ผักหอมบัดนี้ ใส่ผักหอม ผักหอมใส่หลายก็แซ่บหลาย อู้
ผักใส่ดับกลิ่นดับข้าวเพิ่มรสชาติสีสัน
แม่น แม่น ว้าย
อันนี้ผัดไข่มะเขือเทศ
แม่น
ป๊าดเถอะ
หอมบ่
เอ้ยหอมมาหอมกันได้
หอมไข่นี่
บ่โอ้หอมอยู่ <laughs>
<laughs> ใส่พริกป่นก่อน
พริกป่นอ่ะ
อืม
ใส่รสไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
มักแบบใดเฮ็ดกินไปโลด
คิดว่าอันใดก็เฮาเนาะ
คิดอยากกินหยังก็เฮ็ดตามใจเราเนาะ
แม่นถ้าว่ามีบ่ถูกสูตรถูกหยังหลายเอ้าถ้ามันแซ่บก็เป็นสูตรของเราเอง
แม่น
สูตรของผมเองครับคือเพิ่นว่า
อืม อืม
นั่นแล้วละเด้
แล้วละอันนี้ก็ปิดแก๊ส
มันก็แล้วละเด้ปิดแก๊ส
เบิ่งหม้อนี่บัดเนี่ย
ใส่เบิ่งดู
อืมมาชิมเบิ่งดู
นี่ แกงผักกาดนะครับ หรือว่าต้มจืดต้มอิหยังก็อ่ะแล้วแต่สิเอื้อนไป
บ่จืดเด้ก็เดี๋ยวมีเกลือเป็นนัวอยู่
<laughs> นัวอะไรล่ะ <laughs>
<laughs>
จวดจัด ฟาดบึ้ม
อืมโอ้ยบ่แม่นจืดเด้อ
แซ่บแซ่บเล่นบ่
แซ่บอยู่เด้
โอเค
อ่ะ อันนี้ก็ อีกจักหน่อยหนึ่ง
จักหน่อยหนึ่งตักได้ถ้วยเนาะ
แม่น
หา
อาหาร
ตักใส่จานได้แล้วอาหารเช้า
เช้าเมนู
อันนี้
ผัดไข่
ผัดไข่ใส่มะเขือเทศ
แม่น โอ้
ปึ๊บเพื่อนเอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ย มันจะ นี่
หน้าตาน่าทาน อื้อหือ
มาปิดแก๊ส
ปิดแก๊ส ก็ตักต้มจืด
มันก็สุก บ่จืด
<laughs> ต้มแซ่บอยู่
นัวอยู่
เนี่ย
อันนัวอยู่ ได้ครึ่งถ้วย
นี่คือ
<laughs>
<laughs> ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทมาต้มเอง
แม่นได้ครึ่งถ้วย มื้อวานนี้กินข้าวรอบเดียวเนาะ
แมน
มื้อวานนี้
กินข้าวรอบเดียวแล้วก็ อ่า
แล้วก็
มารอบค่ำมากิน ไปซื้อร้านนามากิน
ราดหน้าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
เต็มถ้วยสวดเบิดเลย
เต็มเต็มสวดมุกโกกถ้วยถ้วยตัวนี้ใหญ่ถือว่าใหญ่เติบดิกาไก่ตัวนี้
แม่น ใหญ่
โอเค
ฮะ
นั่น เนี่ย
มา
นี่ก็คืออาหารเช้าของเราวันนี้นะ
อาหาร แม่น
เมนูอัน ไข่
อันนี้ก็เมนูต้ม
ไข่อันนี้เมนูต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
<laughs>
อ่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้
มากินข้าวน้ำกันเด้อนะครับผม
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อ่ะ เอาไว้สำนีเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครีับ
เจอกันคลิปต่อไป สบายด